มีข้อผิดพลาดเนี่ยคือตรงเนี้ยมันใหญ่มาตลอดนะฮะตั้งแต่ข้างบนเนี่ยมันใหญ่มาตลอดเสร็จแล้วตรงนี้เป็นคอคอด
ใช่
พอคอคอดเสร็จแล้วมันมีที่ระบายน้ำอยู่ไม่กี่คลองหรืออยู่ตรงนี้อยู่ 2-3 คลองเสร็จมาเจอสุวรรณภูมิซึ่งมีการตั้งผิดอีกก็เลยมาขวางทางน้ำอีก
อืม อืม
มันก็เลยให้พอถึงเวลาเส้นทางคลองทั้งหมดตรงนี้คลองตรงนี้ประมาณ10คลองเนี่ยตรงนี้ประมาณคลองตั้งแต่คลอง2มาถึงคลอง10เนี่ย
ครับ
ตรงนี้10คลอง
อืม
พอ10คลองเสร็จมาย่อยเหลือตรงนี้ประมาณ 3-4 คลอง
ใช่ครับ
เท่ากับคอขวด
พอมา3-4คลองมันเป็นคอขวดแล้วก็มาเจอนิคมอุตสาหกรรมกับตรงนี้ใช่ป่ะฮะ
ขวางทางน้ำหมด
แล้วก็ไป
ขวางทางน้ำหมดเสร็จมาเจอสุวรรณภูมิแล้วตรงสุวรรณภูมิจริงมันมีแค่2คลองเองนะ
ขวางหมด
ครับ
มันจะมีคลองนี้กับคลองนี้
สนามบินถามว่ามีไหมมันสร้างแล้วมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้มันก็ต้องมีการปรับปรุงแนวลำคลองทั้งหมดถูกไหมครับทีนี้ผมถามว่าผมเนี่ยเป็นประธานชุมชนเนี่ยผมเคยคุยที่เขตว่า วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนต่างๆถ้าเราดูจาก เส้น
สุวินวงศ์
สุวินทวงศ์ไล่มาทั้งหมดเลยมันมีการสร้างมาตลอด ถามว่าสร้างมาเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ไปรู้ว่าเขาสร้างกันอย่างไรผังมันออกมายังไงแปลนมันออกมายังไงเราไม่เคยเห็นถูกไหมครับ
ครับ
แต่ในเมื่อคุณสร้างแล้วมันก็ต้องปล่อยสร้างไปแต่มันมีวิธีการแก้ไขหรือไม่ว่า ไอ้เสาที่คุณตอกลงไปในคลองเนี่ยถี่ ไล่มาตั้งแต่คลอง1คลอง2คลอง3คลอง4ไล่ไปถึงคลองลำปะทิวเนี่ย
ครับ
ที่มันอยู่ในลำคลองเนี่ยเวลาคุณก่อสร้างเนี่ย แมคโครเนี่ยกว่ามันจะทำเสาเข็มเนี่ยท่านก็ลองนึกดูแล้วกันมันต้องขุดลงไป
ครับ
เจาะแล้วก็มีเศษหินออกมาเสร็จแล้วไอ้บริษัทรับเหมาเนี่ยหนึ่งคนเห็นมันก็ทำดีหน่อย
ทำแล้วไม่เก็บซาก
เจ้าหน้าที่เขตมีอะไรไปร้องมันก็จะคุยส่วนหนึ่ง
ครับ
พอเจ้าหน้าที่เขตกลับมันก็รีบๆหมกเม็ดเพราะมันต้องรีบไปแล้วมันไม่อยู่ถามว่าแล้วมันทิ้งไว้เนี่ยทุกคลองคล้ายกันหมด ถามว่าปัญหาตรงนี้กับตรงนี้ไอ้นี่ยังน้อยกว่านะครับ
ครับ
ถามว่าทุกคลองเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนั้นหมดผมเคยประชุมเขตผมถามว่าเราเป็นไปได้ไหมในระหว่างช่วงแล้งเนี่ย ให้โยธาของเขตลงมาสำรวจพร้อมกับหน่วยงานท่านสวอะไรก็ได้ เราขอขุดลงไปลึกอีกสักนิดหนึ่งหมายความว่าตอที่มันหักคาราคาซังอยู่เนี่ยมันเอาออกไม่หมดอย่างเศษหินพวกเนี้ยเป็นไปได้ไหมเอาลงไปอีกสักเมตร50
ตัดก็ได้
มันก็คงไม่ทำให้ไอ้สะพานเนี่ยมันทรุดลงมาหรอกเพราะอย่างน้อยเข็มมันลงไปอย่างน้อยก็คิดดูกี่เมตรอย่างน้อยก็ต้อง3 6 40กว่าเมตร
ครับ
ที่มันยิงฐานลงไปเนี่ยถามว่าเราคุยเลนออกอีกประมาณสักเมตรหรือเมตร50เนี่ยมันจะทำให้สะพานทรุดไหมไม่มีทางทรุดหรอกแต่ทำไมเราไม่ทำล่ะ คุยมาแล้วอย่างที่คุณลุงบอกว่าทำเป็น footing เหล็กข้างล่างก็ได้ทำเป็นลานไอ้คอนกรีตอะเทตะแกรงเลยระหว่างสะพานทั้งหมดเลยเนี่ย คือเราเทตะแกรงทุกๆคลองแม้กระทั่งถนนรถไฟก็เหมือนกันเนี่ยถามว่าทำไมเราขุดลงไปอีกสักเมตรหรือ2เมตรมันไม่ได้ทำให้สะพานทรุดหรอกแต่เราคิดกันไปเองถามว่าถ้าเรากลัวทรุดก็ให้วิศวกรสิครับกทมมีไหมหน่วยงานทางด่วนทางพิเศษคุณมีวิศวกรว่าคุณต่อเข็มลงไปเท่าไหร่เอาลงไปอีกสักเมตรหรือ2เมตรลง
อืม
ทำเป็นฐานลาน footing ข้างล่างแล้วก็เทคอนกรีตไปเสร็จแล้วเวลาน้ำมันวิ่งผ่านตามคลองมาเนี่ยมันก็จะสะดวกในการไหลถูกไหมครับ
ครับ
แทนที่มันจะมาติดตออยู่เศษโคลนเศษอะไรมามันจะมาติดเนี่ยมันก็จะทะลุผ่านเลยพอทะลุผ่านเนี่ยน้ำที่มันพัดตลอดเนี่ยโคลนส่วนหนึ่งมันจะลอยไปเอง มันก็จะลอยผ่านไปถึงคลองก็จะมาลงคลองประเวศบุรีรมย์ถูกไหมครับ
มันจะไม่กองมันจะไม่กองใช่ไหมเออ ตะกอนจะไม่กอง
คลองประเวศบุรีรมย์เนี่ยมันจะขวางทางด้านนี้ ซึ่งน้ำจากคลอง1คลอง3คลอง4คลองลำปะทิวนะครับมันก็จะมาผ่านลงที่คลองประเวศบุรีรมย์ก่อนขั้นแรกพอผ่านประเวศบุรีรมย์เสร็จจากนั้นมันก็จะแยกต่อไปทางทิศใต้ หมายความว่าไปลงคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตลงคลองหนองงูเห่าคลองลาดกระบัง
อืม
และมีคลองหลอดบัวลอย บัวเกาะ อีกเป็นแถวหนึ่งด้านนี้คลองจะเข้กบมันก็เป็นคลองหลอดสั้นๆเหมือนกับเส้นเลือดเส้นเล็ก ซึ่งคลองทุกคลองนั้นมันจะมาบรรจบกันที่คลองด่านท่านต้องมองให้ออกก่อนนะครับ
ครับ
ถ้ามันจบที่คลองด่านแล้วนั้นคลองด่านนั้นจะมีเครื่องหลักร้อยครับ เครื่องของเขาตัวหนึ่งท่านลองคิดดูนะผมไปถ่ายรูปมาถังน้ำมัน200 ลิตรท่านเคยเห็นไหมครับ ก็สวัสดีนะครับก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ได้มาให้ความสำคัญกับในพื้นที่เขตลาดกระบังนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แขวงคลอง 3 ประเวศเขตลาดกระบังนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับเพราะทุกปีที่ผ่านมานั้นเรื่องปัญหาน้ำท่วมของเราเขตลาดกระบังก็มีน้ำท่วมตลอด ครับจะมีการท่วมมากท่วมน้อยนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ฤดูกาลของเขาแต่สิ่งที่เราอยากร้องเรียนวันนี้ก็คือว่าอยากให้ทางหน่วยงานต่างๆ หรือที่ดูแลต่างๆ เรื่องน้ำก็ดี อะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือเราชาวลาดกระบังตรงนี้ผมเห็นว่าการที่เราเห็นว่าน้ำท่วมบางทีปัจจัยมันก็คือลำคลอง นะครับบางทีเราไปพูดถึงว่าสิ่งกีดขวางทางน้ำไหมเนี่ยมันก็เป็นส่วนน้อย นะครับสิ่งกีดขวางทางน้ำมันก็จะมีเรื่องถนนหนทางเล็กๆน้อยๆที่ตามเข้าบ้านเขาก็ได้วางท่อระบายน้ำ นะครับตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักๆก็คือว่าคลองระบายน้ำทั้งหมดในเขตลาดกระบังเราวันนี้นะครับ เราดูนะครับจากทาง ถนนรถไฟเนี่ยที่วิ่งผ่านจากกรุงเทพชั้นในออกมาทางด้านตะวันออกเนี่ยอันนี้ถนนรถไฟซีกหนึ่งก็ดีแล้วเรามาดูให้ดีนะครับว่าใต้ถนนรถไฟนั้นมีการก่อสร้างถึง 2-3 ครั้งในชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยการก่อสร้างทุกครั้งนั้น บางทีการก่อสร้างก็เป็นด้วยความรีบร้อนบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ฤดูกาลอย่างฤดูฝนอย่างเงี้ยการก่อสร้างผู้รับเหมาก็ต้องเร่งรีบในการที่จะดำเนินการตรงนี้แต่ถามว่าเราท่านสร้างเสร็จแล้วเนี่ยในเศษวัสดุหักพังข้างล่างนั้นท่านเอาออกหมดหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นถนนรถไฟหรือจะเป็นทางมอเตอร์เวย์หรือถนนตัดผ่านก็ดีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับก็อยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของเราชาวเขตลาดกระบังนั้น ให้ความสำคัญอย่างจริงจังแล้วก็ลงมาช่วยกันตรวจสอบตรงนี้ว่าในแนวสะพานต่างๆ ที่ตัดขวางลำน้ำนั้นเราชาวบ้านก็ไม่ได้ไปคัดค้านอะไรนะครับ ก็อยากจะให้มีการขุดลอกในสิ่งที่ท่านทำก่อสร้างไว้ให้เรียบร้อย หรืออาจจะมีวิธีการที่ขุดลึกลงไปสักนิดหน่อยโดยให้วิศวกรของบริษัทผู้รับเหมาต่างๆ หรือทางกทมที่มีวิศวกรเนี่ยช่วยมาดูว่าในช่วงใต้สะพานแต่ละลำคลองนั้นเราพอที่จะขยายลงไปอีกสักเม็ดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าเม็ดหนึ่งมันอาจจะไม่กระทบกระเทือนต่อตอม่อสะพานเพราะเม็ดหนึ่งก็อาจจะมีขี้โคลนแล้วเลนเป็นหลักนะครับก็คือให้มันกว้างขึ้นแล้วก็เสริมเป็นคอนกรีตข้างล่าง ให้ช่องว่างนั้นมันมีการระบายน้ำที่เร็วขึ้นทุกคลองไม่ใช่เฉพาะคลองสามประเวศอย่างเดียวไปถ้าไล่มาตั้งแต่ในเขตลาดกระบังมีตั้งแต่คลอง1ไล่มาคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลองลำปะทิว แล้วมีหลายคลองที่น้ำท่วมแล้วก็จะมาผ่านแม่น้ำคลองประเวศ ซึ่งน้ำนั้นก็จะไปลงที่คลองพระโขนงก็จะมีพระโขนงพระโขนงน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วน้ำอีกส่วนหนึ่งก็จะไปค คลองหนองงูเห่า คลองลาดกระบังคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตซึ่งจะวิ่งไปสู่ถนนบางนาตราดอีกเส้นหนึ่งที่เป็นทางกั้นน้ำอยู่ต้องมีการระบายใต้สะพานให้เรียบร้อยเพื่อน้ำนั้นก็จะได้ไปลงคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการเพื่อจะมีเครื่องของ จังหวัดคลองด่านก็มีหลายๆสิบตัวจะดูดให้น้ำออกทะเล
ให้น้ำมันลงได้เร็วมากขึ้น
เร็วมากขึ้นเพราะว่าตรงนี้ของเราอยู่ทางด้านบนเนี่ยก็อยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนั้นช่วยประสานกันนะครับเพราะว่าในสมุทรปราการเองก็มีสสสวและก็นายกอบจก็คงจะต้องจับมือร่วมกับพี่น้องชาวเขตลาดกระบังและกระทั่งทางมีนบุรีก็ดีสามวาก็ดีเรามานั่งแก้ปัญหาให้มันตรงกัน นะครับว่าถ้าเกิดทางด้านสามวาแก้ปัญหามาแล้วทาง ลาดกระบังแก้ปัญหาแล้วแล้วถามว่าน้ำจะไปไหนมันก็ต้องไปถามทางสมุทรปราการว่าท่านคิดเห็นตรงกับเราหรือไม่ อยากจะได้ช่วยกันหลายๆทางตรงนี้นะครับ
ครับวันนี้องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับมาลงพื้นที่นะครับร่วมกับทางกรรมาธิการของท่านสวธีระนะครับเป็นอนุกรรมาธิการศึกษางบประมาณบริหารจัดการน้ำนะครับของวุฒิสภานะครับซึ่งองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราได้เรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่าในบริเวณตรงเนี้ยนะครับจะเป็นเส้นทางน้ำผ่านเนี่ยนะครับเป็น เส้นทางน้ำผ่านเนี่ยก็เจอปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ตรงเขตลาดกระบังเนี้ยน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยก็คือบริเวณใต้ทางด่วน Airport Link ใต้รถไฟ Airport Link นะครับ และตรงนี้ก็จะมีทางรถไฟนะครับ เรายืนอยู่บนทางรถไฟนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นคลองนะครับ แล้วก็พบปัญหาครับว่าชาวบ้านเนี่ยพามาดูจุดนะครับ แล้วก็ลงไปในน้ำนะครับ ให้เราดูเลยว่าน้ำใต้สะพานทางรถไฟเนี่ยสูงแค่ระดับเอวนะครับ ระดับหน้าอกเนี่ยถามว่าแค่หน้าอกเนี่ยก็ประมาณ 1 เมตร ไม่ถึงเมตรครึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าตื้นขนาดนี้น้ำมันก็จะท่วมนะครับ เวลาน้ำไหลผ่านมาก็ไม่สามารถที่จะไหลผ่านได้สะดวกสบายนะครับ เราก็เลยมาลงพื้นที่กับท่านสวนะครับ แล้วเราก็จะนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่รายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับ เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านวันนี้นะครับ นี่ครับนะครับ อันนี้คือแผนที่นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำเขียวลายนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาก็คือมีนิคมอุตสาหกรรมซึ่งเป็นขวางทางน้ำตรงนี้สังเกตนะครับ ตรงนี้เส้นจะใหญ่มากเสร็จมาคลองแคบนะครับ เป็นคลองคอด แล้วตรงนี้มีนิคมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่ที่เป็นคลังสินค้าก็คือสีมะปรางนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเจอคลองต่างๆนะครับ ใต้ทางรถไฟนี้เจอเลยครับว่าตื้นจริง ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภาพวิดีโอกันนะครับ ว่าประชาชนเนี่ยที่มาร้องเรียนในวันนี้นะครับ มันตื้นจริงๆนะครับ ข้างล่างมีเรือแล่นผ่านนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่คือวิถีชาวบ้านชุมชนจริง ๆนะครับ นี่คือชาวบ้านจริงๆนะครับ วิถีชุมชนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเรือจะต้องวิ่งผ่าน คลองนะครับ ตรงนี้จะมีตอม่อเยอะแยะนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้น้ำขึ้น มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย นะครับ มองไม่เห็นตอม่อนะครับ แต่ยืนยันนะจากชาวบ้านว่ามีรูปถ่ายนะครับ ว่าตรงนี้ตื้นจริงๆ แล้วก็มีตอม่อนะครับ โดยเฉพาะตรงจุดที่ผักตบชวาฝังอยู่นะครับ ตรงนั้นก็ ถ้าไม่มีตอม่อผักตบชวาคงไม่ฝังนะครับ อย่างที่ชาวบ้านบอกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเจอกันในรายการครับ
ชัดเจนครับ
เวลาเขาไม่ขึ้นแล้วฝนมันตก
น้ำตื้นครับถ้าเวลาน้ำมาเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอน ชาวบ้านเลยมาร้องเรียนครับ
ช่วยไปหาต่อยืนตั้งแต่ต่อ ไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ อันนี้เป็นรู้แล้วสังเกตแต่ว่า
มันเป็นปัญหาสืบเนื่อง มาจากว่า ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณเนี่ยนะครับ ถ้าจะเห็นในแผนที่เนี่ยผมจะชี้นะฮะตอนนี้เรายืนอยู่ตรงแถวมอเตอร์เวย์ ครับซึ่งก็คือถนนเส้นนี้ มันจะมีระยะอยู่ประมาณ ไม่กี่กิโลนะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ในรูปมันเป็น ที่กำหนดในผังเมืองเป็นเขียวลายนะครับก็คือพื้นที่ที่ระบุว่าเป็นที่ดินอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม นะครับก็คือมันมีรายละเอียดอยู่ว่าวิธีการก่อสร้างอาคารแถวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่สีนี้ มันจะสร้างได้ด้วย ข้อบังคับอย่างไรบ้างรูปแบบของอาคารเนี่ย มันจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือมันจะเป็นโรงงาน ครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เนี่ยนะฮะมีสีม่วงอ่อนนะครับมีสีม่วงเข้ม ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่เขียวลายแล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับซึ่งทำความเดือดร้อนให้กับทุกฝ่ายเมื่อปี 54 ชัดเจนตรงที่ว่าผังเมืองเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของเมือง นี้เมื่อเรากำหนดพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลือกใช้พื้นที่เหล่านั้น ทีนี้วิธีการเลือกใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ย ถ้าเกิดรู้ก่อนเนี่ยว่ามันจะอยู่ในพื้นที่ที่จะเป็น floodway อะไรต่างๆมันก็คงไม่ถูกเลือกให้สร้างในนี้ ถึงแม้จะเลือกเนี่ยนะก็จะมีคนที่ทราบดีว่าเวลาเลือกที่ต่ำจะต้อง protect ยังไง ก็ต้องหา ปีไหนน้ำท่วมมากสุดเป็นเกณฑ์แล้วเขาก็สร้างกำแพงล้อม นะเหตุที่เกิดขึ้นกับอันนี้ก็คือ ความเป็นจริงที่เราเห็นอยู่แล้ว วิธีแก้ไขก็น่าจะมีทางออกหลายทางนะครับอันดับแรกที่ผมมองเนี่ยก็คือเรื่อง วิถีชุมชนครับถามว่ามันเกี่ยวยังไงวิถีชุมชนก็คือมันเป็นพื้นที่ดั้งเดิมฮะ เขามีชีวิตอยู่ยังไงชาวบ้านเดือดร้อนยังไงคนที่เขาอยู่เดิมเนี่ยเขาทำอะไร ก็ต้องรู้นะฮะว่าเขาทำอะไรอยู่แล้ววิธีการก็คือ รูปธรรมนะ ในพวกนี้เนี่ย ชาวบ้านที่รู้ทุกคนรู้ดีมันมีเครือข่ายคลองอยู่ ปริมาณมหาศาลอย่าให้ผมต้องบอกเป็นปริมาตรเพราะว่าชาวบ้านคงไม่ทราบว่าเป็นปริมาตรเท่าไหร่ นะแต่หน่วยราชการเองนะเราทราบอยู่แล้วเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ย งบประมาณ100 กว่าล้านลงไปในการขุดลอกคูคลองทั้งกรุงเทพมหานครถ้าพื้นที่นี่รวมอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วย มันก็จะถูกใช้งบ100 ล้านดังกล่าวนะที่ผมได้ติดตามอยู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแจ้งว่า 100% สำลิดผลก็คือลอกหมดแล้วนะณปัจจุบันนี้เราก็มาดูพื้นที่จริงนะฮะว่า เรามีหลักฐานจากที่ร้องเรียนด้วยแล้วก็เรื่องที่เมื่อตอนน้ำลดเนี่ยนะจะเห็นได้ว่าคลองเนี่ยนะฮะที่เราสุ่มมาเนี่ยนะ ก็คือคลอง 3นะฮะณปัจจุบันนี้เนี่ยตรงใต้ ทางรถไฟ ไม่ใช่ใต้อยู่ติดเลยอยู่ใต้ทางรถไฟถูกแล้ว มันมีความลึกแค่ประมาณ เมตร เฉลี่ย ที่จุดเปลี่ยนผ่านนะก็คือตรงจุดตัดของทางรถไฟ ก็ตลอดลำคลองก็มีการให้การว่ามันลึกน้อยมาก ปริมาตรน้ำที่จะผ่านก็เป็นที่ทราบ ครับส่วนเรื่องยออะไรต่างๆวิถีชีวิตดั้งเดิมยังคงหลงเหลือให้เห็น ผมก็เลยมีข้อเสนอหลายทางนะครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ใช่กทมอย่างเดียวมันก็คงต้องบูรณาการ
ครับวันนี้เราคณะอนุกรรมาธิการนะครับกำลังล่องเรือนะครับ เพื่อชมสภาพความเป็นอยู่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่บางจุดที่มันเป็นคอคอดนะครับชาวบ้านก็จะพาไปดูในจุดนั้นนะครับ ก็นำโดยท่านสวธีระแล้วก็ท่านอนุหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้ร่วมกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนำไปนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์กับ รองหัวหน้าชุมชนนะครับ ท่านก็อนุเคราะห์ในการจัดเรือมาวิ่งรับส่งให้เรานะครับ อ๋อที่มันหลุด
แต่กำลังลองเอาพายที่หมุน
ก็เลยใช้วิถีชุมชนก็คือใช้ถังผูกไว้ให้รู้
ใครเข้าไปแตก
มโนซูมไปที่ถังนั้นนะว่านี่คือวิถีชุมชนนะฮะอันนี้คือวิถีชุมชนนะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้เรือวิ่งผ่านไม่ได้เพราะมีตอม่ออยู่ข้างล่างนะครับ หันมาหันมาหันมากล้องหันมาด้วย เห็นไหม ครับ วันนี้เราเจอพายุหนักมากขอลาที่เครื่องเสีย เดินหน้าแล้วไม่มีถอยหลังแล้ว พอแล้ว
ไปถ่ายรูปท่านโซนะเดี๋ยวทำเป็นขึ้นเรือผม
ถ่ายรูป
มาเร็ว
มาได้ไหม
ท่ามกลางสายฝนครับเนี่ยท่านสว
มันจะลื่น เอา VP มาลำบากกันทั้งนั้นเลยเนี่ย หลายทุกคนบอกหนึ่งไม่ต้องเอาเรื่องร้องเรียนมาแล้วนะ นะตอนนี้เรา มาดูนะครับตามแม่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับฝนตกตากฝนเปียกกันทั่วหน้าเลยครับ
มีความรู้สึกไหมครับพี่หนึ่ง
สุดยอดครับทริปนี้
ทำไมนี่กันน้ำได้ครับ
พาท่านสวมาลำบากกันเนี่ย
VP ทุกท่านเลยครับวันนี้
ครับทำงานเพื่อประชาชนครับน่าชื่นชมครับ